กฤษณะทัวร์ยกล้อ ทัวร์อารยสถาปัตย์รวดเดียวสองประเทศในทวีปยุโรปคือประเทศ germany และประเทศเนเธอร์แลนด์ซึ่งการเดินทางในครั้งนี้ถือเป็นการเดินทางไกลแบบข้ามทวีปเป็นครั้งแรกนับตั้งแต่มีการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ในช่วงสามปีที่ผ่านมากันเลยนะครับก็ถือได้ว่าไปเปิดหูเปิดตาหลังวิกฤตโควิดซึ่งแม้ว่าขณะนี้สถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า กลายพันธุ์จะยังคงมีอยู่ทั่วไปแต่ว่าคนฝรั่งในทวีปยุโรปก็ไม่ค่อยมีใครยอมใส่หน้ากากอนามัยกันเลยนะครับในหลายๆสถานที่ที่ผมได้ไปเยือนบางทีก็ดูเหมือนว่าจะมีกฤษณะทัวร์ยกล้อเพียงคนเดียวนี่แหละครับที่ใส่หน้ากากอนามัยแต่ก็ต้องยอมเพื่อความปลอดภัยไว้ก่อนแหละครับ เมืองแรกที่กฤษณะทัวร์ยกล้อได้ไปเยือนในการทัวร์อารยสถาปัตย์ทวีปยุโรปยุคหลังวิกฤตโควิดในครั้งนี้นั่นก็คือเมืองเก่าที่มีภูมิประเทศสวยงามราวกับภาพวาดเมืองนี้มีนามว่าโอเบอร์อัมเมอร์เกาเป็นเมืองขนาดเล็กที่ตั้งอยู่ในแคว้นบาวาเรียทางตอนใต้ของประเทศ germany พรมแดนติดกับประเทศออสเตรียเมืองนี้มีสินค้าขึ้นชื่อคืองานไม้แกะสลักโดยเฉพาะการแกะสลักไม้เป็นรูปตุ๊กตาต่างๆซึ่งจะเป็นงานศิลปาชีพท้องถิ่นมาตั้งแต่ในช่วงศตวรรษที่ สิบห้า หรือกว่า ห้าร้อย ปีที่ผ่านมาและยังคงมีการอนุรักษ์งานฝีมือนี้ไว้มาจนถึงวันนี้และนอกจากนี้เมืองโอเบอร์อัมเมอร์เกาก็ยังมีความโดดเด่นสวยงามด้วยการตกแต่งอาคารบ้านเรือนด้วยภาพเขียนเป็นเรื่องราวทางศาสนาและวิถีชีวิตในชนบทและบางอาคารก็ตกแต่งด้วยงานไม้แกะสลักซึ่งช่วยเพิ่มสีสันและมนต์เสน่ห์ดึงดูดใจให้แก่บรรดานักท่องเที่ยวจากทั่วโลกให้พากันเดินทางมาเที่ยวชมความงามที่แปลกตาของหมู่บ้านในชนบทของประเทศ germany แห่งนี้กันอย่างไม่ขาดสายเชียวนะครับ
นี่ครับเมืองนี้เมืองท่องเที่ยวจริงๆนะ คนเยอรมันก็มาเที่ยวกันเยอะนะเขาก็เยอรมันเที่ยวเยอรมันเดี๋ยวนี้แต่ดูไม่มีใครสวมหน้ากากกันเนี่ย หาคนสวมหน้ากากได้ยากมากนอกจากผม <laughs> และตากล้องเรามาจากไทยแลนด์ เยอรมันก็เป็นอีกชาติแรกๆของโลกนะที่ประกาศอยู่กับโควิดให้ได้แต่อัตราการป่วยติดเชื้อเขายังมีอยู่สูงนะ แต่เขาก็สู้มนุษย์ต้องชนะทุกสิ่งอย่างนี่ พื้นนี่โหดมาก
ไปไป
พื้นแบบยุโรปชอบพื้นเนี่ยพื้นหินเรียงเนี่ย
อืม
เหมือนอิฐตัวหนอน ให้ดูโปสการ์ดเมืองเขานะการท่องเที่ยวฉบับย่นย่อไง ว่าไฮไลท์อะไรบ้างเนี่ยนะสวยงามเลยนะโอ้โหเป็นพระราชวังนะ
Wenn ich einmal gestorben bin, dann tragt mich hoch hinauf, begrabt ihr mich im Tal herunter, dann steig ich selber rauf und jodle noch aus voller Brust vom Berg.
นี่แหละครับความสวยงามสะอาดและสะดวกในการเข้าถึงได้ของแหล่งท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมที่สงบงามณหมู่บ้านโอเบอร์อัมเมอร์เกาในแคว้นบาวาเรียประเทศ germany ครับ
Wenn ich auf hohen Bergen stehe.